ได้แล้วสุคนแม่นบ่
ค่ะได้ กลับบ้านแม่นบ่ต้องกลับแม่นบ่ไม้
ไปเถียง
เมื่อเฮือนอยู่บ่เมื่อบ้านเฮาอยู่บ่
บ่เมื่อข่อยสิไปไส
เขียนให้
ไปสักก่อน
อันเมื่อเมื่อก็ถึงไปสักคนก่อน
เจ้าสิไปน้ำข่อยอยู่บ่โอ้ยใจนี่ยังไว้นี่
นี่ข้าร่มน้องสักคนเด้อได้ไหม
ไม่พ่อเนาะ
เอาพุ่นละหาดอก
ขอโชคได้มหาศาลได้เด็ดสามตัวสองตัว
เอาไหมนี่
ตัวของสลาก
ทำพิธีไอเขาเอิ้นว่าโปยเกษาพระอาจารย์เทวาน่ะลงในป่องพญานาค
อืม
คราช
ค่ะ เดี๋ยวเอาเองค่ะ เอาเองจังสิคัง
ไอ้เราบอกว่าไฟคือเอามาหลายอยู่
เอาไปเอามันจังสิคัง จับดอก
บ่ไต่บ่ถูก
ใส่กันนะเนาะ ไปเชียดก่อนไปเชียดไปบ่ายไปมาไต่ในพี่ก็ได้
เอาจะสินั่งหยังตรงนี้
ของไผเนาะ
เบิ่งพิธีการเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
พี่แดง
มามาพี่บ่
ไปย่างไปน้ำเพิ่น
ติดบ่ ถูบบ่ไตบ่ ถูบบ่ทันไตอยู่ เอาเฮ็ดจังไดถูบเฮา บ่ทันไตถูบ
รักษาผู้สามแดนให้
เอาจุ่มใส่ให้นำแหน่
กลับค่ะคุณแม่
ข้าสักการะ ในทางดีในทางที่ถูกต้อง
ขอให้แสงสว่าง
สร้างที่ดีอยู่วัดเพิ่นบ่ยังบ่ทันแล้วเด้อ ยังอยู่ประมาณล้านกว่าบาทเป็นจังซี่แล้ว
เฮ็ดจังไดมันบ่จุ่มต้องจุ่ม ช่วงเจ้าเฮ็ดรถเฮ็ดรถ
จาก
คุณแม่
ผู้มีหูแก้วตาทิพย์สามารถส่องเห็นไกล อยู่
เอาใส่น้ำเลย
ผู้หาทำเอง
มันจางใส่บ่ได้
ไกลแสนไกลก็ได้มา
มาต่อพี่ต่อหันยางมามันก็สินอน
ไกลแสนไกลก็ได้มา
ตอนอาจารย์มาอยู่น่ะนี่เป็นห้างเชียงสร้างสร้างเที่ยวนี่
ค่ะ
เป็นไปนี่ เป็นหมองของสร้าง สร้างสียางมานี่ขึ้นไป
อืม
เดี๋ยวนี้
บ่ทำลายคนบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่
<laughs>
ลูกศิษย์
บ่ ลูกศิษย์ กันทำลายก็บ่ยั่งละติสั้นขึ้นตัวสั้นทูบขึ้น
แค่นก้อนต้นนี้
สั้นทูบขึ้น สั้นทูบขึ้น
ครับ
บ่แม่น
ว่างกองเดี๋ยว
ฝากตัวไว้เด้ฝากตัวไว้ข้างนอก
หลอดเลยเห็นบ่
ฝากมันก็ได้ก็ต้องบ่เข้ากล้อง
จุดธูปจุดเทียนเขา
แห้งแห้ง
ขออนุญาตเด้อ ใบไม้แห้งๆสิ
เออเข้ามาเข้ามาอย่างนี้
เข้ามาเนี่ย เจ๊แดงแกเข้ามาเนี่ย
ค่ะว่าเป็นหยัง
ทำเอาเทียนหน่อยที่มันติด
อันนี้คือเป็นปองพญานาคซึ่ง
ค่ะ
เคยมารักษาอาจารย์แต่สมัยอาจารย์มาอยู่
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บานนี้ต่อไปมันจะมีพญานาคมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เป็นหม่องนี้อันนี้เป็นที่ ไว้ผมของพระอาจารย์ที่เก็บที่ว่าแท้แล้วต้องเก็บตลอด
ค่ะ
บานนี้เฮาสิกะสิได้เอาเกศานั่น ญาติถึงญาติโยมเนี่ยสิได้ห้อยลงนำกันนะผู้ใดอยากได้อิหยังอธิษฐานเด้อบาด
ค่ะ
อธิษฐานพร้อมกันของไผของมันน่ะนายกใส่หัว ไผมัน
ค่ะ สาธุ
ถ้าผู้ใดเทียนดับก็ให้ตัว ผู้ใดเทียนดับนี่แปลว่า สิได้ต่ออีก
ลมแห้งแล้วแม่เห็นว่าก็ดี มันก็ดับด้วยเทียน
อ้าวบาด ตั้งหินนั่นก็ได้เด้อตั้งหิน ตั้งหิน ทุกคนสิได้โปรยเกศาของพระอาจารย์นี่ลงใน ปองพญานาคนี่เด้ทุกทุกคนนะ
สาธุค่ะ
ทูบทูบปักทางพี่ทูบปักทางไอ้ ซ้ายมือ เออปักใต้ใต้หิน เออเทียนให้ปักทางนี้ทูบปักทางนี้
มันก็อยู่นี่ตัวไปหน่อย
แม่น เพราะว่าอันนี้เคยเอามาแล้วเด้เทียนหนึ่งนี่ที่เป็นครั้งที่สอง ที่มาไอ อันนี้อยู่นี่
สาธุ
ฉะนั้นแล้วลูกหลานมา
ให้สมปรารถนา
ให้สมความมุ่งปรารถนา
ให้สมก็มุ่งมา่ปรารถนา ให้สมดันด้นมากไก่เด้อขอให้ เอฟ ซี ถูกสุขผู้สุขคน
มาลำบาก
มาลำบาก ขอบูชาเทพยาราชฟ้าดิน เจ้าที่เจ้าทาง
โอมานะคะ ให้ปรารถนาอันใดก็ขอให้สมปรารถนาอย่างนั้นขอให้ทำจงเจริญต่อไป ดุจดัง เจ้าพ่อ พญานาคมาอยู่นี่ล่ะคู่กับแม่ตะเคียนคู่ พญานาคราช เบิดสุคนละบ่บาดอาจารย์สิเอาลงเบิดเด้บัด
ค่ะ
อ้าวบาดนี้มาเบิ่งเอาอยู่กล้อง ไอ้ตาดีก็โชคละบาดนี้ไอ้ตาบ่ดีก็ตาไอ้ตา
ใช่ได้ละพระอาจารย์ เบิ่งอยู่กล้อง โอ้ยก็เห็นชัดเบิดแล้วเนาะ ให้ให้เบิ่งอยู่กล้องนี่บ่ค่ะอาจารย์
มันมันมันจะมีอันไข่ไข่ไข่ที่เป็นหินเนี่ยเอามาไว้ในนี่ ของพระอาจารย์
เอาลงต่ำๆนี่ค่ะพระอาจารย์ ให้เบิ่งโซ่เบิ่งไส้ในนี่บ่
แม่นี่แหละในนี่ล่ะเพิ่นปรากฏขึ้นมานี่แล้ว
อืม ห้าศูนย์กับสามสามสาม
เป็นนั่นละ
เอาถอยถอยให้หนูดูด้วย
อยู่ในกล่อง ห้าศูนย์กับสามสามสาม
ทินวาความล่ะติ
โอ้ย
อ้าว
โฆษณาอีหอให้เขาเลย
อันนี้เขียนไว้เตรียมไม่ไม้เด้อนี่เด้อนี่เด้อกองนี่เด้อของผู้ใดสงสัยเรามาเบิ่ง
เอาหลอดมา ห้าศูนย์กับสามสามสามมันนะเบิ่งอยู่กล้องผู้ใดยังมีโศกกันนะ กล้องใส่เกศาพระอาจารย์มา เบิ่งปูถ้ำหน่อยเฮานำกัน ว่าสิได้ตัวใดมาในมื้อนี้ ทำพิธีเสร็จแล้วเดี๋ยวที่ตา เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นนั่ง รับพรนำกันบัดนี้
บาดนี้ก็สิให้พร ยายกันเอ็มร้อยนี่นะ
เอ้า นั่งได้เหรอบ่เพิ่นได้เหรอเดิค่ะพระอาจารย์
ได้บ่
เพิ่นได้เหรอเด้
กูจักเว้าเรื่องเก่าแต่ข้าวหลัง กูจักเว้าเรื่องเก่าแต่ข้าวหลัง ตั้งแต่พศสิบเก้า ว่าจัน
เพิ่นว่าเพิ่นว่าติ
ว่า
กูจักเว้าเรื่องเก่าเข้าหลังแต่พศสิบเก้า
ว่า
นี่บ่ เจ้าแปลออกมา เก้าเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า เพิ่นวางสั่นบ่
อ่า เพราะว่ากูจักเว้าเรื่องเก่าแต่ข้าวหลัง
แต่พศ
ข้าวสมัยพ่อสอสิบเก้า
อ๋อแต่พศสิบเก้าเอาโอ้ย
แต่เนี้ยมันอยู่มันจะเจ้าใดล้อที่มาล่างว่าซั่นมันก็แปลง่ายตัวล่ะมันก็แปลง่ายตัวล่ะ
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้ย
มันสิตกเก้าอยู่เบิดปีบ่พ่อ
กูจักเว้า
อ๋อ
เรื่องเก่าแต่ภายหลังเฮาก็จำอักขระพยัญชนะมันสิขึ้นมาหั่นตัว
ค่ะ
กูมันก็เก้าอะ
ค่ะค่ะ
จักมันก็เจ็ด
ค่ะ
อืม
เก้ามันก็เก้า
โอ้กูจักเว้าแต่เรื่องเก่าข้าวหลัง
อ่า
แต่พศสิบเก้าหอยเอาตรงๆสิบเก้านี่เป็นหยังแปลร้ายแท้
เอาสิบเก้านี่มันเลขล่าง
บ่
ไว้หนามาบัดนี้
ข้าวหลัง
เมื่อนามารับพรน้ำพระอาจารย์
สากหลังสากหน้านะเอาหนันมาให้ปู
ตอนนั้นนะ
ไว้นี่ไว้นี่มักเกย
ครับ
แท่นมักตาลแท่นมักนัดเอ้ยนี่คือพอดีพระอาจารย์ยาถาที่เจ้ากระยาดกันไป อันนี้ก็
อย่าลงน้ำ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าลงดิน
อย่าลงดิน
กระทั่งบ่ได้ลบหลู่พระพุทธศาสนาบ่ได้ลบหลู่เจ้าที่เจ้าฐานแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กายทิพย์ทั้งหลายทั้งปวงอะไรอย่างแต่ว่าหากมาเฮ็ดด้วยความจริงใจเจ้าภูมิซึ่งพระอาจารย์ตอนอภาประท่านมาเนี่ยสุดขาวเขามาตามอากาศมาหุ่มอยู่นี่เต็มหมดเด้เต็มเบิดเขามาบวชอยู่ในถ้ำนี่นำนะอยู่จังซั่นนั่นนั่นคือการนิมิตในครั้งนั้นบาดในมือนี่ก็เลยมาตอบคุณที่พวกไอ้เพิ่นมาบวชขาวนำซุ่มพวกนั่นละกายทิพย์ก็ว่าได้นะจังซั่นอันนี้ก็เป็นจังบุญของที่เฮาได้มานี่ผู้ที่มาเนี่ยก็ขอให้ได้โชคเบิดสู่ผู้สู่คนคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาผู้บ่ทันลาวได้มาก็ให้ได้มาเด้ให้ได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้คือเขาเอิ่นว่าถ้ำถ้ำปูเทก็ว่าได้ หรือว่าไอ้ถ้ำแม่ตะเคียนคูก็ได้เป็นลักษณะนั้น อันนี้ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ผู้บ่ทันได้เห็นนั่นได้มาเห็นนะบาดนี้ก็รับพรเป็นภาษาบาลีจังอาจารย์ก็จังสิอันนี้ที่นั่นตั้งใจเด้อ ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสากลัง
เอ๊เจ้าที่เจ้าเพชรเจ้าภูมิ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ
ที่ยสถานแห่งนี้ผู้ผาทำแดนแห่งนี้ ที่ปัญญาหามันเล่ผู้ขามาขอ
อิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ตัวดีก็ขอให้มันแม่นเลย ที่ว่าออกมาให้มันแม่น
จันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโส
ให้ลูกหลานที่มานำ ให้เขาได้รับผลประโยชน์
ยะถา สัพพิติโยวิวานสันตุสัพพะโลโกวินาศตุ
ให้มันจิก
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง อ้าวโศกโศกโศกว่านี่สู้ขู่สู้คน
สาธุ สาธุ สาธุสาธุ เอาท่านผู้ชมได้ตัวเลขแล้วเก้าเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าเนาะ เลขพ่อน้อย นั่งเอา อยู่ถ้ำ ปูเท ถ้ำปูเท
ปูเท่หรือว่าทำแม่ตะเคียนคู
ถ้ำแม่ตะเคียนคู โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะต้นตะเคียน นั่นต้นหนึ่งสองต้นเฮี้ยงกัน เนาะ โอ้ยคนโหคนสิบ่มามาทำพิธีขอเลขบ่เนาะบัดนี้
จานใส่เจ็ด
อันนี้
ไว้นี่ก็ได้นะ
ชุดไทยที่เจ๊แดงนำมาถวาย ย่าตะเคียนเอ้ยขอให้ถูกสามตัวตรงเด้อ สมปรารถนา ให้สมมากกวางมากไก่สิบันจาหาบ้านลือ
นี่ละสามศูนย์สามเอามาให้
บ่
เนี่ยสามศูนย์สามเอามา ตอบสู้แทนบุญแทนคุณนางตะเคียน
หอด ไฟไฟทางนั้น
อืม ที่ถูกงวดก้อนนี่บ่
ว่านี่ขอให้ได้
เด้อย่าน
ดังสมหวังตัว
ที่ถูกงวดก้อนนี่บ่
เพื่อความแน่ใจ
ชมพูทองเออ สีชมพูทองนี่ค่ะท่านผู้ชม เอาลำรวยถูกหวยไปน้ำกัน
มันบ่มีกระดาษหรอ
ขอถูกสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะค่ะเนาะ
มันเรื่องบ่ใช่ถุง
ขอท่านผู้ชมโชคดีไปน้ำกันกับเจ๊แดงด้วยค่ะเด้อ
โอ้ยพี่พี่มันอยู่ในถุง
กลับบ้านแล้วขอบคุณค่ะ
กระดาษ
สวัสดีค่ะ